สวัสดีค่ะ Vogue Thailand ญดานะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกระเป๋าค่ะ What's in my bag เอาอันนี้ก่อนเลยอยู่ข้างนอกกระเป๋า เป็นกิฟต์หนีบผมค่ะ เวลาที่เราร้อนเราก็หนีบผมได้เลย ยังเป็นอุปกรณ์ที่อยู่กับผมอยู่ <laughs> หวีผมค่ะ ที่น่ารักมากชอบไดโนเสาร์ค่ะ อีกอย่างหนึงคือ card holder ค่ะ ในนี้ก็จะมีบัตรเดบิตเครดิต แล้วก็คีย์การ์ด ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากคีย์การ์ดและบัตรนะคะ แว่นตาค่ะ ไม่ใช่แว่นสายตานะคะ แต่ว่าเป็นแว่นที่เอาไว้พรางเวลาที่ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ลิปค่ะ ลิปจะมีสองอัน เป็นแบบแท่งแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ชอบทาลิปที่มันจะมีความแบบฉ่ำวาว มีความ glow นิดนึง อันนี้คือกระเป๋ายังชีพ ก็ยังมีลิป แล้วก็พัฟเอาไว้แบบ touch หน้า เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเติมแป้ง แต่ว่าจะแบบทา cushion แล้วก็จะใช้พัฟในการแบบ tap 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 เอานะคะ แล้วก็มีลูกอมใดๆครีมกันแดด พกกันแดดเป็นหลอดเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาที่ตื่นเช้ามามานั่งแต่งหน้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะแบบยังไม่ได้ทาครีมกันแดดมาก็จะทานี้ก่อน กระจกแบบนี้ แล้วก็มีหูฟัง power bank ที่ไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ ใช้งานไม่ได้ มีน้ำหอมอันจิ๋วค่ะ เป็นตัว tester ที่แบบสามารถใช้ได้จริงๆ เพราะว่าไม่อยากพกขวดใหญ่ มีเท่านี้
Action คิวมือนางนาคมา เอ้ย เหี้ยเหมือนชิบหายเลยเหี้ยขนลุกว่ะ
อยากรู้ไหมล่ะจ๊ะ ว่าทำไมเหมือนจริงขนาดนี้
คือย่านาคในเวอร์ชั่นที่น่ารักแล้วก็โกะค่ะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ต้องจีบผู้ชายก่อน ไม่ค่อยได้รับแนวแบบ rom-com ส่วนมากจะอยู่ใน part แบบดราม่าแล้วก็ horror thriller ไปเลย เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่อยากลองดูค่ะ ท้าทายที่สุดคือยังไม่ได้อยู่ในโหมดของเรื่องราวที่มันโรแมนติกจ๋าเป็นเส้นเรื่องหลักขนาดนี้ค่ะ part นี้ก็คือเป็น part ที่ทุกคนน่าจะยังไม่เคยเห็นญดาในโหมดนี้มาก่อนเหมือนกันที่แบบดูน่ารักดูโก๊ะดูใส เพราะว่าทุกเรื่องก็คือจะแบบโหดๆหนักๆดูน่ากลัวค่ะดีใจค่ะ แล้วก็จริงๆตอนที่ก่อนรับก็คือแอบมีความกลัวแล้วก็กดดันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของบุคคลที่มีอยู่จริงๆ แล้วก็เรื่องที่มักจะเล่าต่อกันมาเกี่ยวกับย่านาคก็คือความน่ากลัว ซึ่งตอนนั้นญดาก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าผ่านมันมาแล้วแบบราบรื่นค่ะ ก็ไม่มีอะไร ความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้มันอยู่ตรงที่พล็อตเรื่องค่ะที่เล่าเรื่องแล้วก็ตีความย่านาคในเวอร์ชันที่ ทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยเห็นและยังไม่คุ้นชินกันเท่าไหร่ที่ผ่านมามักจะเป็นย่านาคในเวอร์ชันที่ค่อนข้างแบบน่ากลัวแล้วดุแต่อันนี้เป็นย่านาคในเวอร์ชันน่ารักแล้วก็โก๊ะค่ะแถมยังมีความพิเศษตรงที่ได้พี่ๆแก๊งสามช่าพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งมาเติมสีสันให้กับภาพยนตร์มันแบบได้ครบเครื่องแล้วก็ได้รับความสนุกสนานเสียงหัวเราะมากยิ่งขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันพิเศษค่ะ โอ้ยพี่เขาตลกมากค่ะ เซนส์ตลกของพี่ๆคือแบบพรสวรรค์มากๆแล้วหนูรู้สึก appreciate กับความสามารถของพี่ๆทุกคนเลยคือพยายามนั่งนั่งจับสังเกตว่าแบบเขาทำยังไงให้มันดูธรรมชาติและเนียนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือญดาคิดว่าแบบการที่เราต้องอยู่ใน part ของภาพยนตร์ตลกเราก็ต้องตลกไปกับเขาแต่คือที่ผ่านมาเรามักจะทำให้คนร้องไห้มากกว่าให้คนหัวเราะก็เลยรู้สึกว่าแบบประหม่าในการที่จะมารับเรื่องนี้แต่ สุดท้ายแล้วคือด้วยความสามารถของพี่ๆเขาช่วยทำให้เนื้อเรื่องทุกอย่างมันกลมกล่อมแล้วแบบทำให้หนูกับพี่ๆแก๊งสามช่ามันไปด้วยกันเป็นแบบอันเดียวกันได้ค่ะ เก่งมาก ทีมงานกับนักแสดงทุกคนคือแบบชิลมากแล้วก็บทที่เตรียมไปแทบจะไม่ต้องได้ใช้มีอะไรใหม่ๆมาเติมได้ทุกวี่ทุกวันโดยเฉพาะพี่โหน่งกับพี่หม่ำคือชอบเซอร์ไพรส์กันเองด้วยค่ะบางทีเขาก็ไปเตรียมมุกกันเองเพื่อแบบเซอร์ไพรส์อีกคนนึงอะไรเงี้ยก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนาครักมากมากมากด้วยนะคะก็เป็นการกลับมาของพี่ๆแก๊งสามช่าแล้วก็เป็น part ที่ญดายังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
มึงว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงวะ
กูว่าได้กันแล้วว่ะ
กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา